โผล่มาได้สักทีนะ เอาเป็นว่าเข้าเรื่องเลยแล้วกัน จะได้ไม่ต้องเห็นหน้ากันนะ เพราะว่าอัวก็อกจะแตกตายเหมือนกัน เอาเป็นว่ายกมรดกส่วนที่อัวกับลูกอัวน่ะจะได้น่ะมาสักทีเถอะ
ไม่ เฮียเพิ่งตายไปแค่สองปี ให้ครบสามปีก่อนสิ แล้วอัวจะจัดการให้ลือเอง
แล้วทำไมต้องรอสามปี
ก็ต้องให้อัวจัดการอะไรให้เฮียก่อนสิ ยังไม่ครบสามปีเลย ต้องรวมกระถางไหว้บรรพบุรุษก่อนสิ แล้วอัวถึงจะจัดการอะไรให้ลือ นี่ลือไม่รู้เรื่องอะไรจริงๆเหรอ
โอ้ยนี่ซออัวไม่รู้หรอกนะ เพราะว่าอัวน่ะเป็นคนไทยไม่ใช่คนจีนเหมือนซอน่ะ แล้วประเพณีอะไรของซอน่ะอัวไม่สนหรอก เอาเป็นว่าซอน่ะจัดการยกมรดกให้ป๊อปมันซะ จะได้ต่างคนต่างไป
นี่ฟ้าลือลืมอะไรหรือเปล่า เรือมันเป็นแค่เมียน้อย เรือจะคิดเอาอะไรได้ยังไง เรือจะเอาอะไร